คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ ก็มา Flemakrt นะคะ มากับป้าป๋าแล้วก็น้องนาซรีนะคะ วันนี้ก็เลยแบบเดินผ่าน เดินผ่านเอ่อร้านขายเครื่องดนตรีนะคะ ก็น้องนาซรีก็นิดนึงนะคะถือโอกาสมาโชว์นิดนึงนะคะ
This, this lowers down.
<laughs> ก็นิดนึงนะคะ ก็มาลองลองกีตาร์ให้ที่ร้านนะคะผู้ชมคะอันนี้เจ้าของร้านกีตาร์เลยนะคะ
My generation.
ก็มีการ <laughs> เขาเรียกว่าอ่า
I, I tell you what.
เขาเรียกว่าอะไรนะ ประชันกันนิดนึงนะคะ
And figure out the words of the Bible. Got my own special
nineteen thirty. Some way.
Jesus loves me, maybe just a little bit more. Fall to my knees every Sunday. The world believes yes before. But got to be a chocolate Jesus.
Ed Cord.
Inside. Gotta be a chocolate Jesus. Big things that inside.
ใครสนใจอยากได้กีตาร์นะคะ มาที่ Flemakrt นะคะ มาได้ที่ร้านนี้นะคะผู้ชม ชื่อร้านจิมกีตาร์นะคะ
It's the only thing that can pick me up.
นี้เราก็เดินกันมาเรื่อยๆนะคะ เดินมาดูนะคะ ด้านใน บอกว่า เอ่อ ร้านมันก็ยังไม่ค่อยเปิดเยอะมากเท่าไหร่นะคะ ก็ยังรอผู้ที่ต้องการที่จะมา เอ่อ make money นะคะ มาเปิดร้านนะคะ ที่ เอ่อ Flemakrt แห่งนี้นะผู้ชมคะ
Version of that Elvis song.
นี่เราก็เดินเข้ามาดูร้านขายเครื่องหนังนะคะผู้ชมคะ เป็นเสื้อหนังนะคะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ปล่อยสองพ่อลูกเขาเดินไปนะคะแม่ขี้เกียจเดินตามค่ะเดินช้าๆนะคะแม่ทำไร <laughs> แม่มารอค่ะแม่มารอมานั่งกินได้อะไรคะก็ได้ fresh roll นะคะก็มีเอ่อลูกชิ้นปิ้งนะคุณผู้ชมคะลูกชิ้นปิ้งนี่นะคะ ได้ลูกชิ้นปิ้งมานั่งรอดีกว่านั่งกินลูกชิ้นปิ้งดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยซิหน้าตาลูกชิ้นปิ้งสวยๆเห็นไหมคุณผู้ชมคะโอ้โหน่าทานมากเลยอ่ะเอาละค่ะก็เป็นว่าวันนี้ก็จบไปหนึ่งคลิปนะคะสำหรับมาตลาด Flemakrt กับครอบครัวนะผู้ชมคะเดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะคะวันนี้ไปก่อนนะคะ นั่งกินลูกชิ้นไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ